สวัสดีครับ พอดีว่าผมกำลังจะ update version ของเว็บนะครับ ที่ใช้ Firebase เป็น hosting นะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมทำไว้นะครับ โดยใช้ Flutter เนี่ยครับ แล้วก็มีเป็นตัวเวอร์ชันที่เป็นเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของของผมนะครับ แล้วเป็นเว็บเกี่ยวกับ e-commerce นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยจะมา update นะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับจะรันใน Chrome นะครับ ใน local เทียบกันกับเวอร์ชันปัจจุบันที่ออนไลน์อยู่นะครับ นี่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันที่ออนไลน์ โอเคอ่าอันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมต้องการจะ update นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอ่ะปรับให้เท่ากันก่อน โอเค อันนี้ตรงหน้านี้นะครับอ่าถ้ามาตรงหน้าส่วนของ item นะครับ เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะมีพวกอ่า carousel หน้าหนึ่งเข้ามานะครับ เข้า Account เดียวกันดีกว่า จะได้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับปึ๊บอ่ะโอเค นี่นะครับหน้าเนี่ยอ่ะตรงตรงเวอร์ชันปัจจุบันที่ deploy ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันยังไม่มีครับอ่ะอันใหม่มันจะมีนะครับ ส่วนของหน้าตรงนี้อ่ะอันใหม่ก็จะมีอันนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวิธี update version ของเว็บไซต์ใน Firebase Hosting เนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค กลับมาที่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ Stop ก่อน โอเค โอเค ขั้นแรกนะครับ ก็มา clean ก่อนนะครับ Flutter clean แล้วก็ Flutter pubget ไปในอันเดียวกันเลย pubget แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ คือใช้ตัว Firebase เป็น hosting เนี่ยค่อนข้างง่าย แล้วก็ทำแบบไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น Firebase init อ่ะ ก็รอนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ มาตรง hosting ตรงนี้นะครับ กด tab แล้วก็กด enter นะครับ ก็จะถามว่า public directory เป็นอะไรนะครับ ผมจะตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น build slash web นี้นะฮะ แล้วก็ yes แล้วก็ตรงนี้ no เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็มา build นะครับ flutter build web ขีดขีด web renderer นะครับ renderer เอช ที เอ็ม แอล release flutter build web ขีดขีด web ขีด renderer เอช ที เอ็ม แอล release enter นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ ว่า จะขึ้นไปได้รวดเร็วขนาดไหน เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็ใช้คำสั่ง deploy deploy เลย firebase deploy ploy แล้วก็รอนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว อันนี้มาลองดู ที่ ตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนหรือยังอ่าโอเค เห็นไหมครับว่าเปลี่ยนแล้วนะครับ นี่เป็นออนไลน์แล้วนะครับ เว็บไซต์ e-commerce ของผมนะครับที่ทำ ก็จะเห็นว่า ค่อนข้าง รวดเร็วแล้วก็ง่ายนะครับ ภายในไม่กี่คำสั่งนะประมาณสักสี่หรือห้าคำสั่งเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ก็เป็น สอง โซนหลักๆที่ผมเปลี่ยนนะครับ โอเค ก็เป็นมาแชร์สั้นๆนะครับ ถึงการ update web version ของเว็บไซต์ที่ใช้ Firebase เป็น hosting นะครับ โอเค งั้นค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ